ถ้าเราอยากจะประหยัดแล้วเราเอาสารส้มมาละลายน้ำแล้วเอามาใช้จะได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจ นะครับ ว่าการที่เราเนี่ยหาสารส้มมาได้นะครับ เอาไปตำครับ เอาไปบดครับ แล้วเราเอามาละลายน้ำ แล้วเอามาดับกลิ่นกายครับ ถามว่าดับกลิ่นกายได้ผลไหมดับกลิ่นกายได้ผลครับ แต่ระยะเวลาในการดับกลิ่นกายน่ะสิ มันไม่ได้บอกว่าคุณจะสามารถคุมกลิ่นกายได้ทั้งวันนะครับ ต้องบอกก่อน ซึ่งมันจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เขาเป็นสารส้มนะครับ แล้วเขาเอามาทำผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นกายเนี่ยเขาจะมีการเติมสารบางตัวเข้าไปนะครับทำให้ว่าตัวของสารส้มนะครับ มีการละลายที่มากครับทำให้สามารถที่จะ ออกฤทธิ์ครอบคลุมการคุมกลิ่นตัวนะครับ ได้ดีกว่าครับ และที่สำคัญนะครับ การที่เราใช้สารส้มที่ละลายน้ำนะครับ ปัญหาที่มักเกิดตามมานะครับ ก็คือสารส้มนะครับ เมื่อเราปล่อยทิ้งไว้ใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดการเน่าเสียเกิดขึ้นครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะไม่มีสารกันเสียนั่นเองนะครับผม ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ย ถ้าถามว่าเราผสมใช้เฉพาะครั้งอะผสมได้ผมแนะนำนะ ผสมใช้ไปเลยครับ แต่ว่าทุกๆวันนะครับ หลังจาก 24 ชั่วโมงไปแล้ว ควรที่จะทิ้ง ตัวของสารส้มที่เราละลายน้ำทิ้งไปครับ ดังนั้นนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมแนะนำครับว่าควรใช้ในกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่เขาออกแบบมาจะดีกว่าครับ ปลอดภัยมาใช้ได้นานนะครับ แล้วก็เห็นผลได้จริงครับ